แมงดาเป็นสัตว์ทะเลและเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในยุคปัจจุบัน แมงดาในไทยมี2ชนิดคือ แมงดาจานและ แมงดาถ้วย ไข่ของแมงดาจานอร่อยมากแต่ต้องระมัดระวังในการบริโภคเพราะอาจจะดูไม่ออกว่า เป็นแมงดาอะไรแล้วไปบริโภคไข่จากแมงดาถ้วยหรือเหราซึ่งมีพิษถึงตาย
อกเอ๋ยโอ้เอ็นดูหมู่แมงดา ให้สามีขี่หลังเที่ยวฝั่งแฝง ตามล่าแหล่งเลนเค็มเล็มภักษา เขาจับเป็นเห็นสมเพชเวทนา ทิ้งแมงดาผัวเสียเอาเมียไป ฝ่ายตัวผู้อยู่เดียวเที่ยวไม่รอด เหมือนตาบอดมิได้แจ้งตำแหน่งไหน ต้องอดอยากจากเมียเสียน้ำใจ ก็บรรลัยแลกลาดดาษดา
แมงดาทะเลตัวผู้ต้องเกาะตัวเมียอยู่ตลอดเวลาจริงหรือ และแมงดาตาบอดจริงหรือ
นะครับปกติเนี่ยเราสามารถพบแมงดาได้นะครับทั้งในป่าชายเลนและก็ในทะเลที่เป็นหาดทรายนะครับแมงดาที่ท่านสุนทรภู่พบนะครับน่าจะเป็นแมงดาที่เขาเรียกว่าแมงดาถ้วยนะครับหรือที่เรียกว่าเหรานะครับในขณะที่แมงดาอีกชนิดหนึ่งซึ่งอาศัยหาดทรายเนี่ยน่าจะเป็นแมงดาจานนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเราอาจจะใช้ดูจากชื่อก็ได้นะครับแมงดาจานนะครับขนาดมันเนี่ยจะประมาณจานทานข้าวในขณะที่แมงดาถ้วยตัวจะเล็กกว่าเหมือนถ้วยที่เราใส่แกงแต่คราวนี้ว่านะครับที่ในนิราศเมืองเพชรที่พูดถึงเรื่องว่าแมงดาเป็นอาหารของ ลิงนะครับและลิงเนี่ยหยิบเฉพาะตัวเมียมากินแล้วก็โยนตัวผู้ทิ้งเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องที่เป็นจริงนะครับเพราะว่า ลิงเนี่ยนะครับน่าจะจับแมงดาตัวเมียมาแล้วก็กินไข่ซะในขณะที่ตัวผู้เนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจก็โยนทิ้งไปนะครับแต่ในตัวนิราศเมืองเพชรเนี่ยนะครับจะมีประเด็นนิดนึงนะครับตรงที่พูดถึงเรื่องว่าแมงดาตัวผู้เนี่ยนะครับที่เกาะอยู่ด้านหลังเนี่ยน่าจะตาบอดนะครับซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับแมงดาตัวผู้เนี่ยไม่ได้ตาบอดนะครับมีอวัยวะในการรับภาพรับแสงเนี่ยอยู่หลายตำแหน่งนะครับแล้วก็การที่แมงดาตัวผู้มาเกาะกับตัวเมียเนี่ยนะครับไม่ได้เกาะตลอดเวลานะครับจะมีการเกาะเฉพาะในช่วงที่เขาจะผสมพันธุ์กันเท่านั้น
ติดตามเรื่องราวสนุกๆมีสาระจากการตีความวรรณคดีไทยในบริบทร่วมสมัยด้วยหนังสือชุดนามานุกรมวรรณคดีไทยกับรายการมหัศจรรย์วรรณคดีไทย